สวัสดียามเช้าๆเลยครับ บรรยากาศทุ่งนา โอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้ลมแรงครับ ทั้งลมทั้งหนาวเลยครับผม นี่นี่ด้านด้านหลังผมนี่ ใส่ตุ้มดักกุ้งไว้ครับ อยู่หนองนี่แหละครับ เจ็ดแปดหลัง สิพามายามตุ้มดักกุ้งเนาะมื้อนี้มาเบิ่งกันครับว่าจะหมานหรือบ่หมาน เบิ่ง ลมแรงครับผมไปไปเบิ่งตุ้มดักกุ้งกันดีกว่า นี่แหละครับใส่ไว้หนองหนองผักบุ้งนี่แหละเอา ไปเบิ่งกัน จะได้บ่น้อโอ้ยน้ำ น้ำเย็นคักเลยครับนี่ เห็นบ่ ไอ้เป็นขาวๆอยู่เดี๋ยวผมแกะแกะเสือกจักหน่อยก่อนครับ แกะเสร็จแล้ว ได้บ่น้อ ตาบ่น้อครับ โอ้ ได้อยู่ครับได้อยู่ ทั้งปลา ทั้งปลาทั้งกุ้งเลยครับเอาบักหอยพร้อมบักหอยก็เข้าโอ้ยลม ลมมันแรง เออ ปลิวเวิงๆเลย เออนี่นี่ อ๋อ พอพอได้อยู่ อืม หลังแรกเนาะหลังแรก หลังต่อไปใส่ไว้เวิ้งขาวๆนี่แหละ ลงไปเอาก่อน น้ำนี่เย็นเจี๊ยบเลยครับ โอ้ หลังนี่เขา ปลาเขาคักเลยครับเพิ่ง โอ้ ปลาเทิงนั้นเลย ตายตายตาย เห็นบ่ โอ้ ปลากระเดิด โอ้ โอ้ หลายเลยครับเบิ่งเนี่ย เอ้า ได้ปลากระเดิดไปหมักทอดแท้ละมื้อนี้ เออ <laughs> เบิ่ง หลังนี่ ปลากระเดิดเข้า เออ ขาวจันทร์พานเลยเอ้า ได้เทิงกุ้งก้อยนำได้เทิงปลานำก็ดีคือกันครับ ถือว่ามันหมานอยู่ดอกอ่า หลังที่สองแหละ เออ ปุ๋ยก่อน ปุ๋ยมาอย่างดีเลยเด้ใส่ นี่ อ่ะ หลังที่สาม อู้ เห็นว่าขาวๆอยู่นะ ว่าอยากถือน้ำเลยพี่น้องเอ้ย น้ำมันเย็นคัก หลังที่สามเป็นไง เป็นไงเป็นไงหลังที่สาม แน่ โอ้โห ลมพัดเนาะลมพัดคักแน่ เอาก็พอมีอยู่ครับ หลังที่สี่ เสือกมัดไปนี่เออ หนาวๆแบบนี้ หว่านแหกันบ่ได้แท้ล่ะครับ แกะเสือกแล้วแกะเสือกแล้ว ดึงขึ้นมาก่อน อึบอึบอึบ เออ เออ คือบ่ค่อยมีอ่ะพี่น้อง เว้ย บ่ค่อยมีกุ้งเนาะ เออ บ่ค่อยเข้าปานใด อ๋อ หลายหลังก็สิได้ก้อยอยู่ดอกครับเอ้า ไปเทสรุปอยู่บ้านแล้วกัน อืมบ่ค่อยเข้าปานใด อืม มาเนี่ยนะ จวดเนี่ย อ๋อ ปลาเข้าอีกแล้ว ปลากระเดิดเข้าหลายคักเลย เอา ได้ปลากระเดิดทอดนี่แหละเนาะครับ เอาบรรยากาศแล้วกันครับ อืม นี่ กูมาเบิดแล้วครับ หกเจ็ดหลังไปเดี๋ยวจะไปเท อยู่บ้านให้เบิ่งเนาะว่าสรุปผลงานวันนี้จะได้หลายปานใด นี่ครับ มาฮอดบ้านแล้วเนาะเดี๋ยวกำลังสิแกะออกเท โอ้ ส่วนมากเอ่อ ได้แต่ปลา อืมกับกับปลาเนี่ยกุ้งเนี่ยแหละครับนี่ผสมกันไป อืม เอาก็ยังดีเนาะว่าแต่มี ผลงานได้ เบิ่งปลากระเดิด มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับ โอ้ ถือว่าหมานอยู่หากินเช้านี้ เป็นก็ลมคือลมมันหนาวโพด ลมมันแห้ง เทออกเทรวมออกยังยังบ่หมดเลยครับนี่ แต่หลังหลังสองหลังเดี๋ยวนี้ ก็ถ้าเทออกเบิดนี่ก็สิคักเติบอยู่ครับ เอาเดี๋ยวจะเทออกให้เบิดเนาะ ทีหนึ่งก็จังมาเบิ่งผลงานโดยรวมกัน ใส่หกเจ็ดหลังมื้อนี้ นี่ครับ ผลงานโดยรวมมื้อนี้ โอ้ย เดี๋ยวแยก แยกเอาพวกปลาออกก่อน ปลามันเข้าคักเลยมื้อนี้ ปลากระเดิด ดีเลยครับนี่ได้ปลากระเดิดสดๆทอดเออ ถือว่า ใส่ได้อยู่หาอยู่หากิน เดี๋ยวเรื่องกุ้งเดี๋ยวเรื่องปลากระเดิด อ่ะก็เดี๋ยวคัดให้เสร็จก่อนเนาะครับผม ก็เป็นอันว่า หาอยู่หากินมื้อนี้ก็มันๆอยู่ครับผมก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ